สิ่งใดที่พญานาคปรารถนาที่สุดจากมนุษย์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก่อนติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะเราเคยถามพญานาคบ้างไหมว่า สิ่งใดที่พญานาคปรารถนาที่สุดจากมนุษย์ บางคนไม่เคยทราบเรื่องนี้ จึงสรุปเอาเองว่าพญานาคคงต้องการเหมือนเหมือนกับเทวดา นางไม้ เจ้าที่เจ้าทางทั่วๆไป คือต้องการเครื่องบวงสรวง เครื่องสักการะ เช่น บายสี ของคาวหวาน บุหรี่ หมากพลู ดอกไม้ ธูปเทียน นี่เป็นความคิดของมนุษย์ที่สรุปไปเองทั้งหมด โดยเฉพาะจากผู้ที่ทำตัวเป็นผู้รู้เจ้าพิธี ซึ่งมักเหมารวมว่าพญานาคเป็นเหมือนเทวดานางไม้ที่ต้องการของบวงสรวงดังกล่าวนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย พญานาคไม่ได้ต้องการของบวงสรวงแบบนี้ โดยเฉพาะพญานาคที่มีบุญญาธิการ อย่างพญานาคราชระดับนาคาธิบดีที่มีฤทธิเดช ซึ่งสามารถประทานโชคลาภให้กับมนุษย์ได้นั้น ไม่มีองค์ใดเลยที่ปรารถนาเครื่องบวงสรวง ไม่ว่าจะเป็นพญาศรีสุโธนาคราช พญาศรีสัตตนาคราช พญาเพชรภัทรนาคราช ซึ่งเป็นสามนาคกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในเมืองไทยและฝั่งลาว พญานาคราชระดับนี้ไม่ปรารถนาเครื่องบวงสรวง เครื่องสังเวยใดๆ เพราะท่านเป็นพญานาคที่ได้บำเพ็ญบุญบารมีมามาก สภาวะจิตของท่านอยู่เหนือกิเลสต่ำๆ จึงไม่สนของบูชาในเชิงวัตถุเช่นนี้เหมือนเทวดานางไม้เจ้าที่ซึ่งเป็นเทวดาที่ยังหมกมุ่นในกิเลส คนที่ตั้งใจที่จะถวายเครื่องบวงสรวงราคาแพงๆ ของคาวหวานอันเลิศรสไม่ได้สะกิดใจให้ท่านปลาบปลื้มแม้แต่น้อย สิ่งเหล่านี้กลับทำให้ท่านรู้สึกกระอักกระอ่วนใจไม่น้อย เพราะท่านไม่เคยอยากให้คนต้องลำบากและสิ้นเปลืองเงินทองในการหาสิ่งของเหล่านี้มาถวายท่าน พญานาคราชระดับชั้นผู้ใหญ่ทุกองค์มีจิตเมตตาเป็นที่ตั้งและไม่ได้มองว่าการจะได้รับพรจากท่านต้องแลกมาด้วยการหาซื้อข้าวของใดๆมาให้ท่าน เพราะท่านมีของทิพย์ที่เลิศกว่าของที่เราถวายมากนัก หรือที่เรียกว่าท่านรวยกว่าเราเยอะทั้งวิมานและทรัพย์สมบัติ และท่านไม่ได้มองว่าตนเองนั้นสูงส่งกว่ามนุษย์ แต่มองว่าตนเองก็เป็นสัตว์โลกที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกับมนุษย์ เพราะท่านก็ยังมีกิเลสและกำลังขัดเกลากิเลสตนเองอยู่ด้วยการบำเพ็ญธรรม พญานาคมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ผลบุญเก่าที่เคยสร้างไว้ในบวรพระพุทธศาสนา แต่อาจเจือด้วยกิเลสอยู่ จึงนำพาให้มาเกิดในภพภูมิพญานาค เมื่อเกิดมาแล้วก็หมั่นสร้างกุศล ด้วยการต่อยอดบุญเดิมของตนเองจากการบำเพ็ญปฏิบัติธรรมจะช่วยยกระดับสภาวะจิตตนเองให้สูงส่งเพื่อการหลุดพ้นดังนั้นพญานาคระดับนาคาธิบดีที่เราเราท่านๆมักจะไปขอพรด้วยการนำเครื่องบวงสรวงบายสีไปถวายนั้นไม่ได้ปรารถนาของไหว้เหล่านี้เลยแต่หากผู้ใดอยากได้รับการช่วยเหลือจากพญานาคราชจริงๆสิ่งที่ท่านต้องการเป็นการแลกเปลี่ยนจากมนุษย์มากที่สุดคือการปฏิบัติธรรมให้ท่านเพราะการที่มนุษย์สามารถปฏิบัติธรรมด้วยการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิเพื่อยกระดับสภาวะจิตใจให้สูงขึ้นและอุทิศบุญนี้ให้กับพญานาคนั้นผลบุญนี้มีอานุภาพสูงมากซึ่งจะช่วยให้พญานาคได้อนุโมทนาและสภาวะจิตของท่านก็สูงส่งขึ้นตามไปด้วยซึ่งจะมีผลทำให้พญานาคมีกำลังฤทธิ์มากขึ้นและกำลังฤทธิ์นี้เองที่จะช่วยดลบันดาลให้เกิดเป็นโชคลาภเงินทองให้กับมนุษย์ผู้นั้นพญานาคที่ให้พรหรือโชคลาภแก่ใครตนเองต้องสูญเสียกำลังฤทธิ์ที่เกิดจากการบำเพ็ญบุญซึ่งหากไม่จำเป็นจริงๆท่านก็ไม่ให้ใครง่ายๆเลยอาจจะช่วยแค่คนที่เคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านมาก่อนหรือเคยเกิดเป็นลูกหลานท่านมาเท่านั้นส่วนคนที่อยากได้รับการช่วยเหลือจากท่านต้องแลกด้วยกำลังบุญของตนเองไปให้ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากลี้ลับในศรัทธามิติใต้บาดาลและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ